สนับสนุนโดย กิฟฟารีนอีสเลส สายการบินแอร์เอเชีย ตอนนี้เราก็มาลุ้นคะแนนของคณะเภรีสังคีตกันเลยครับ ว่าจะได้มากกว่า 96.5 คะแนนของคณะเพชรจรัสแสงหรือไม่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
คะแนนของคณะเภรีสังคีตคือ และเภรีสังคีตได้คะแนน 73.9 ครับ สำหรับเภรีสังคีตนะครับคะแนนจากคนดู 31.9 นักปั้น 42 ครับ เชิญยืนอยู่ที่ตำแหน่งที่ 2 ครับ
ถึงตอนนี้คณะเพชรจรัสแสงได้คะแนนนำเป็นอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 คณะเภรีสังคีตก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่าสุดท้ายแล้วคณะใดจะเป็น 2 อันดับแรกเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
เราจะไปต่อกันที่คณะที่ 3 จากภาคกลางนะครับเป็นการแสดงของคณะเอกทัน โจทย์ที่เขาได้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว
พวกเขาเหล่านี้คือคณะเอกทันต์ กลุ่มผู้สร้างความครื้นเครงด้วยการบรรเลงเพลงกลองยาวได้อย่างสนุกสนาน สมาชิกแต่ละคนนั้นถูกปลูกฝังพื้นฐานด้านนาฏศิลป์และดนตรีไทยมาช้านาน มีทั้งนักเรียน นักศึกษา ข้าราชการ บุคคลทั่วไปที่คิดประดิษฐ์ พัฒนา และพยายามนำรากของความเป็นไทย สร้างชื่อเสียงให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล ศึกในครั้งนี้พวกเขาทุ่มเทไปกับการฝึกซ้อม ซ้อมแล้วซ้อมอีก ให้แม่นยำทุกจังหวะ ทั้งเสียงกลอง เสียงดนตรี และท่วงท่าลีลาของนางรำ ด้วยการตีโจทย์ท่องเที่ยวที่ได้รับ ผ่านเรื่องราวความงดงามของประเพณีไทย ที่คงไว้ซึ่งรากฐานอันหนักแน่น สนุกสนาน ครบทุกรสชาติ ทั้งเติมแต่งไอเดียสุดบรรเจิดให้กับการแสดง ที่หวังว่าพวกเขาจะต่อยอดและก้าวเดินไปถึงแก่นได้อย่างแน่นอน
สามารถพูดได้เลยว่าคนดูต้องมีรอยยิ้ม แล้วก็จะแบบ เห็นคุณค่าถึงการแสดงของเรามากขึ้น
สำหรับโจทย์ท่องเที่ยวที่ได้รับนั้น พวกเขาจะนำเสนอผ่านประเพณีสงกรานต์และประเพณีลอยกระทงด้วยเสียงกลองยาวครับ เราไปดูกันเลยละครับว่าการแสดงของคณะเอกทันต์จะสามารถมัดใจนักปั้นได้หรือเปล่า เชิญรับชมได้เลยครับ
สุภาดิธีปีมงคล ชนทั้งชาติ อาศิรวาทเฉลิมพระชนมพรรษา พระเจ้าอยู่หัวภูมิพล มหาราชา ทุกชีวานพพระองค์ทรงพระเจริญ
ว่ามีความรู้สึกแบบเดียวกันนะครับว่าภาคกลางเปิดต้นรอบสองด้วยความสนุกสนานคึกคักและยิ่งใหญ่จริงๆครับนี่คือคณะเอกทันต์ครับ ฟังคำอธิบายจากนักปั้นขั้นเทพของเราของภาคกลางก่อนนะครับครูเมิดครับเชิญครับ
ครับนับว่าเป็นมหรสพที่ลื่นเริงอย่างสนุกสนานอย่างแท้จริงประเภทหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้เหมือนยกทัพปะทะกันเลยนะ
แต่มาดูกลองยาวซึ่งมันเป็นระบบซึ่งเราตี เราเรียกกันว่าลูกกลอง
ครับ
หรือมือกลองนะครับ เขาจัดระบบได้ดีมาก เขาใช้ในด้านของดนตรีไทยเข้ามาประกอบ
ครับ
มันมีเป็นจังหวะจากโคนมีท่อนมีวรรคมีตอนมีการร้องรับมีสลับ
ฮะ ครับ
ซึ่งเป็นกระบวนการของกลองยาวอย่างแท้จริงตั้งแต่โบราณมาไม่ใช่ว่าใครจัดแต่ว่าจะตีนะครับเป็นมาตรฐาน
ลูกขัดลูกอะไรโอ้โหเมื่อกี้ครบถ้วน
ครับแล้วก็มีการสอดคล้องในดั้งเดิมก็คือมีทั้งลักษณะเป็นการรำแบบรื่นเริงระหว่างหญิงและชาย
ครับ
นะครับแล้วก็มีส่วนประกอบก็คือมีกลองอื่นเข้ามาส่วนผสม
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเอาระนาดเข้ามาประกอบทำให้มีความสนุกสนานเพิ่มขึ้นมาด้วย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้คนเรามักจะลืมและก็ขาดหายไปเลย
ครับคือ
นั่นคือหัวโตครับ หัวโตที่ใส่คู่กับกลองยาว
ฮะ ได้นำกลับให้เราได้กลับมาเห็นอีกครั้ง
อันนี้สื่อได้เห็นและเผอิญเขาโชคดีที่เขาจับได้เป็นการท่องเที่ยว
ครับ
พอดีตัวสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหัวโตสองหัวเนี่ยเป็นน้องแก้วกับน้องขวัญซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวจริงๆเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของชาวภาคกลางมากเลยครับ
ครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ภาคกลางเริ่มต้นไว้สวยสดงดงามทีเดียวผมไปที่นักปั้นขั้นเทพของภาคใต้ก่อนนะครับผมเรียนเชิญพี่เอกชัยครับ
ผมเองต้องบอกได้เลยนะครับพี่ดูว่า ทีมที่มาเล่นของภาคกลางเนี่ยส่วนมากแล้วมาจากนาฏศิลป์
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่แปลกใจว่าทำไมนาฏศิลป์ถึงเก่ง เพราะมันถูกรวมมาจากหลายๆจังหวัดที่มาเรียนอยู่ที่เดียวกัน
เพราะเป็นศูนย์กลางเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นศูนย์กลางมาจากพัทลุงก็มีมาจากนครก็มี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้วผมก็เลยไม่แปลกใจเพราะมีคนใต้อยู่ในด้วยมันถึงเก่งมาก
ยังไงฮะ <laughs> โอ้คนไหนพี่คนไหน
คนล่างกันคนใต้ยังไม่ลุกเห็นไหมชัดเจนเลยไหม
พี่เอกแกเข้าใจหาจุดดีเนาะ
เดี๋ยวคุณไปดูภาคใต้คนประโมกผมลำโนราอยู่ในภาคใต้เดี๋ยวคุณดูแล้วกัน ลูกศิษย์ครูเฉียบ
เขาเรียกการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันไง
สิ่ง มันเป็นศูนย์รวมไง
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีของภาคกลางที่ผมเห็น
เฮ้ย พี่เอกเป็นคนเดียวที่หาเจอนะเนี่ย
ครับ
คือ
ความไม่ไว้หน้าคนอื่น
<laughs> โอ้
แต่คำว่ากลองยาวไปตียังไงก็ได้มันไม่จริงหรอกถ้าคุณไม่มีความสามารถแต่คุณเก่งไงคุณเลยทำได้
ยอดเยี่ยมครับ ผมขอภาคอีสานครับอาจารย์นพดลครับเชิญครับ
ครับ คุณเอกเขาบอกว่าที่เล่นดีนี่เพราะมีคนใต้ไปอยู่ด้วย
ครับ
แต่ผมดูแล้วมีคนเดียวหนึ่ง
<laughs>
คุณลองดูดิครับ เกือบหมดทุกคนนี่เป็นคนอีสาน
อานา <laughs> โอ้ โอ้ครูแม่แกมาตอนจบนี่แก
แต่ ผมไม่ให้ยกมือหรือไม่ให้แสดงตัวเพราะว่ากลัวคุณเอกเขาจะเสียใจ
ครับ
เพราะนั้น
ครับ
คณะนี้ผมบอกว่า ยกนิ้วให้อีกแล้วครับ
อีกแล้วนะฮะ
พ่อให้กี่นิ้ว
ก็มันมีอยู่แค่สองให้อีกสองสักอะไรล่ะ
2 นิ้วโป้งครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมนะฮะเรียนเชิญภาคเหนือครับ
ความสนุกจริงๆเนี่ยสนุกเพราะว่าเร้าใจตลอดแต่ในแง่ของการโชว์เนี่ยอยากจะแนะนิดนึงนะครับในโชว์หนึ่งโชว์เนี่ยถ้ามันมีกราฟนะครับหนักผ่อนนิดนึงแล้วหนักขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันจะสร้างความตื่นเต้นให้คนดูมากขึ้น คือบางครั้งเนี่ยพอเราดูไปเรื่อยๆทุกอย่างมันเร้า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 อยู่ตลอดเนี่ยเราจะไม่รู้สึกตื่นเต้นแล้วล่ะนะครับ ส่วนการตอบโจทย์ ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอชื่นชมนะครับ
ครับขอบคุณครับ คงจะให้เวลาครับเรามีคะแนนพิเศษเสน่หา5คะแนนจากครูมืดแล้วก็พี่โน้ตครับสนใจคะแนนนี้ไหมครับ
ครูได้เห็นโชว์ของผมไปแล้วได้เห็นถึงความตั้งใจของผมไปแล้วทีนี้ อยู่ที่ครูแล้วครับว่าจะเมตตาพวกผมขนาดไหนขอบคุณมากครับครู
ขอบคุณครับ ง่ายๆซื่อๆง่ายๆซื่อๆ
ครับนี่คือกองยาวนะฮะ คนกองยาวครับไม่ค่อยลี้ลับเท่าไหร่ครับ แล้วก็ใช้ มือตีมันเจ็บพอสมควร
อ๋อใช่มันจะ
ใช้มือจริงๆครับแล้วมือนี่สามารถจะประคบตีเสียงกองยาวให้ท่านฟังได้ชัดเจนเช่นจะปะจะเพลิกจะติ๊กจะพลืดจะ บ่อม ทุกอย่างตีได้หมดเพราะฉะนั้นเสียงที่คุณพูดออกมาเมื่อกี้นี่คือเป็นเสียงขอจากผม5คะแนน ผมยินดีให้ครับ
ให้ไหมฮะ ให้ครับครูมืดให้5คะแนนครับ ตั้งไว้เลยครับครูตั้งไว้เลยครับ ครูมืดให้5คะแนนแล้วนะครับคุณมี5คะแนนพิเศษ ต้องถามพี่โน้ตครับ5คะแนนพิเศษของพี่โน้ตพี่โน้ตจะให้แก่คณะเอกทันหรือไม่ครับ
การแสดงของคุณ เป็นการแสดงที่ดีแล้วก็ถูกใจผมด้วย แต่คะแนนที่จะให้อย่าลืมนะครับคนไทยขั้นเทพ เราไม่มีคะแนนเมตตานะ เราตัดสินกันด้วยฝีมือ คุณดีครับ แต่ ผมไม่ให้ครับ
ยังไม่ให้นะครับอ้าวไม่เป็นไร มาดูคะแนนกันนะครับทีมที่ยืนอยู่ในแท่นของผู้ชนะอันดับ1และ2เพชรจรัสแสงอยู่ที่อันดับที่1 96.5 คณะเภรีสังคีตอยู่อันดับที่2 73.9 คะแนนครับเราจะมาดูคะแนนของคณะเอกทันครับ และคะแนนของคณะเอกทันก็คือ 93.3 คะแนนครับ เป็นคะแนน รวมทั้งหมดจริงๆแล้วนะครับคือ 88.3 และจากครูมืดอีก 5 คะแนนเป็น 93.3 นะครับคะแนนจากน้องๆ100 คนให้ 37.8 จาก 40 คะแนนคะแนนจากคณะนักปั้น 50.5 จาก 60 คะแนนถือว่าเป็นกลุ่มคะแนนที่สูงมากนะครับ และเช่นเคยครับผู้ที่ยังให้คะแนนสูงสุดครับคุณยุทธนาบุญอ้อมให้ 9.8 คะแนนจาก 10 คะแนนทีเดียวนะครับ เชิญยืนอยู่ที่ตำแหน่งที่ 2 อย่างภาคภูมิใจครับคณะเอกทันครับเชิญ สำหรับเภรีสังคีตนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับเอาใจช่วยให้พัฒนาต่อไปครับขอบคุณครับเภรีสังคีตครับ
ตอนนี้คะแนนอันดับหนึ่งยังคงเป็นคณะเพชรจรัสแสงนะครับ ตามมาด้วยคณะเอกทันที่สามารถทำคะแนนได้ดีกว่าคณะเภรีสังคีตขึ้นมาเป็นอันดับที่2แล้วล่ะครับ มาตามชมกันต่อในช่วงหน้าว่าอีก2คณะที่เหลือจะทำคะแนนได้ดีกว่านี้หรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ช่วงรักไทยโดยยาสีฟันซิสเทมมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนเมื่อครั้งเสด็จนิวัตพระนครในปีพุทธศักราช 2494 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมนักดนตรีสมัครเล่นอันประกอบไปด้วยพระราชวงศ์ที่ทรงคุ้นเคยมาร่วมเล่นดนตรีณพระที่นั่งอัมพรสถานจนเกิดเป็นวงดนตรีส่วนพระองค์ครั้งแรกและได้พระราชทานชื่อว่าวงลายครามต่อมาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งสถานีวิทยุอส.ซึ่งย่อมาจากอัมพรสถาน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นักดนตรีมาเล่นร่วมดนตรีกับพระองค์ออกอากาศทางสถานีวิทยุอส.ในทุกวันศุกร์จนเกิดเป็นวงดนตรีอส.วันศุกร์ขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางให้ความบันเทิงแก่ประชาชนชาวไทยและหนึ่งในนั้นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภาธร ศรีกรานนท์ซึ่งได้รับพระเมตตาคุณและพระมหากรุณาธิคุณให้ร่วมบรรเลงดนตรีในวงดนตรีอส.วันศุกร์ตั้งแต่เพียงอายุ 14 ปีและยังโปรดเกล้าพระราชทานทุนส่วนพระองค์เพื่อให้ไปศึกษาด้านดนตรีจนจบปริญญาเอก
สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมถือว่านี่คือที่สุดในชีวิตละนะครับ เราเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ ว่า เราได้ มีส่วนร่วมที่ทำให้ถวายความสำราญนะครับแด่พระองค์ท่าน
ในปัจจุบันอส.วันศุกร์ก็ยังพร้อมจะถวายงานทุกครั้งที่มีโอกาสดังเช่นเมื่อครั้งที่ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้วงอส.วันศุกร์ออกแสดงแก่ประชาชนในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษายังความปลาบปลื้มให้สมาชิกวงอส.วันศุกร์ที่ได้มีโอกาสถวายงานด้านดนตรีอีกครั้งหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ซิสเทมมาขอยกย่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภาธร ศรีกรานนท์ที่ร่วมทำหน้าที่สมาชิกวงอส.วันศุกร์ถวายงานด้านดนตรีและสืบสานเรื่องราวพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เราชาวไทยทุกคนได้ชื่นชมสืบต่อไป